มาพี่น้องมากินบักแซวจ้ะมื้อนี้ บ้านพี่น้องเอิ้นหมากหยังบักแซวบ่ บักแซวยั่วๆ จังหยัง
น่ะ แม่ฟ้าลิ้นมัน
อืม
อืม
ส้มๆฝาดๆ ครับบ่
อืม อืม ครับ
มาทางเนี่ย มาเข้ากล้อง
นี่ครับ
แซ่บบ่
อืม
รสชาติเป็นจั่งใด
ฝาดๆแล้วก็ ออกส้มๆหน่อยนึงจะผสมหลาย
ฝาดหลายบ่
งาน มันก็ว่าค่อยฝาดหลาย มันก็แหบอยู่
พอแล้วเยอะแม่ ไปสองนาที
อืม
แซ่บ แซ่บจนบ่เว้าหยังเลย
อืม แซ่บแบบเว้าบ่ออก ไอหยัง
สมัคร
ไอหยัง
เอา I love you
<laughs> แซ่บพี่น้อง
กินบ่ฝาดลิ้นบ่
แซ่บ
อืม
<coughs> กินยามใดก็ฝาดลิ้นยามนั้น
นี่หน่วยสุกๆมันยังแซ่บ
ฝาดบ่ล่ะหน่วยสุก
นี่หน่วยสูงบ่ฝาด
หน่วยสุกๆออกสีแบบนี้บ่
อืมมา ครับครับขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องแม่น้องติมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อืม